นะนี่คือช่วงเวลาที่ควรเทรดนะครับ แนะนำ fix ช่วงเวลาที่ควรเทรดตามนี้นะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็น 10โมงเช้าถึงบ่าย2เวลาประเทศไทย ช่วงบ่ายๆจะเป็น4โมงเย็นถึง6โมงเย็นเวลาประเทศไทย แล้วก็ตอนกลางคืนจะเป็นหลัง2ทุ่มถึงตี2กลางคืนหลัง2ทุ่มจะวิ่งดีที่สุดตลาดเห็นทิศทางชัดเจนที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นตั้งเวลาไว้เลยว่าเราจะเทรดแค่ช่วงนี้พอ เวลาช่วงอื่นที่ไม่มีในนี้ไม่ได้ปรากฏในนี้ ไม่ต้องไปเทรดมันไม่ต้องไปสนใจเยอะนะครับผมเทรดเฉพาะช่วงเวลาตรงนี้ ตลาดมันเปลี่ยนแล้ว คือตลาดปกติตอนเช้าตลาดมันเป็นตลาดเอเชียมันเริ่ม8โมงเช้าแต่เราไม่ได้เทรดตั้งแต่8โมงเช้าเพราะว่าเรารอดูทิศทางก่อนรอตลาดมันวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วช่วง หลัง 10โมงเช้าไปค่อยเริ่มเทรดเหมือนกันกับตลาดยุโรปอาจจะเริ่มตั้งแต่บ่าย2บ่าย3มาแล้วแต่เรายังไม่ต้องเทรดเราดูไปก่อนสักแป๊บหนึ่งค่อยเทรดนะครับผมเช่นเดียวกับตลาด US รอตลาดวิ่งสักแป๊บหนึ่งก็ค่อยเริ่มเทรดก็คือตามเวลานี้คือสามารถเริ่มเทรดได้ เข้าไปดูกราฟได้ดูทิศทางได้ถ้าเห็นทิศทางกราฟชัดเจนแล้วก็ค่อยเข้าเทรดนะครับ ตั้งนาฬิกาไว้เลยนะครับ 10โมงเช้า4โมงเย็นหลัง2ทุ่มประมาณนี้นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมครับ สวัสดีครับ needThai Forex นะครับจะให้ดูบรรยากาศในกลุ่ม Member นะครับ สำหรับคนที่จะเข้ากลุ่ม Member คือต้อง ทักหาผมสมัครเงินจริง ทักหาผม แล้วก็ใส่ผมเป็น IB ก่อนนะครับ กลุ่ม Member เนี่ยก็จะมีสอนต่างๆ เพิ่มมากขึ้นมากกว่ากลุ่ม Basic ปกติ ซึ่ง มันสอนในกลุ่ม Basic ไม่ได้เพราะคนในกลุ่ม Basic ถ้าสอนไปบางคนเนี่ยมันเรียนมา ศึกษาแล้วก็ฝึกมาไม่เท่ากันเนี่ยความเข้าใจต่างกันจะเข้าใจได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่ม Member ผมสามารถสอนได้ ทุกคนสามารถเข้าใจได้ง่ายๆ ง่ายขึ้น แล้วมันจะมีสูตรเพิ่มเติมมากมาย เทคนิคเพิ่มเติมมากมายที่ จะ สอนเพิ่มเติมในนี้ในกลุ่ม Member แล้วผมจะมีการสอนตลอด สอนเพิ่มเติมตลอดในนี้นะครับผม ให้ดูบรรยากาศในกลุ่ม Member นะ คือผมจะ คอยพิมพ์คอยสอนเพิ่มเติมในนี้เพราะคนมันจะเข้าใจง่ายขึ้นจะมีเทคนิคเชิงลึกเข้ามามากขึ้น มีสูตรเพิ่มขึ้น นะครับผมแล้ว ตั้งใจที่จะสอนเฉพาะคนที่ติดตามผมจริงๆ สมัครกับผมจริงๆ แล้วก็เทรดกับผมจริงๆ เท่านั้นนะครับผมก็เลยเนี่ยออกมาเป็นกลุ่ม Member ของเรานะครับผมก็จะต่างจากกลุ่ม Basic นะครับส่วนมากผมจะอยู่ในกลุ่มนี้คอยสอนคอยดู ความเรียบร้อยนะครับ คอยตอบคำถาม แต่ส่วนมากคนในกลุ่มนี้จะเข้าใจมากหรือว่าคนตอบแทนผมได้หมด จะมีคนเก่งๆอยู่ในกลุ่มแน่นอนนะครับผมจะคอยตอบคำถามแทนได้นะครับผม ซึ่งก็จะรวมตัวกันอยู่ในนี้นะครับ ก็ให้ดูนะครับผม คือมันจะต่างจากกลุ่มปกติตรงที่ว่ามันมีสูตรเพิ่มและมันจะเทรดง่ายขึ้นมันจะ smooth ขึ้นนะครับ แล้วก็ผมจะสอนในนี้เยอะกว่าที่อื่นนะครับผม สำหรับคนที่อยากเข้าก็ต้องทักหาผมคุยกับผมบ่อยๆบางคนไม่ได้สมัครเงินจริงก็ได้แต่ว่าตั้งใจที่จะเทรดหลักสูตรผมหรือว่าตั้งใจเรียนกับผมจริงๆผมก็พาเข้าเลยเพราะมันจะเข้าใจได้เร็วขึ้นและเรียนไปได้เร็วขึ้น แต่คุณต้องฝึกระดับ basic หรือฝึกหลักสูตรที่ผมสอนมาเนี่ยเข้าใจมาระดับหนึ่งแล้วถึงจะเข้ามาในนี้แล้วถึงจะเข้าใจกับคนอื่นได้แล้วเข้าใจในสิ่งที่สอนเพิ่มเติมได้ง่ายนะครับผมจะไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้ายังฝึกมาไม่เก่งว่ายัง basic ไม่เก่งก็อย่าเพิ่งเข้ามานะครับผมไม่งั้นมันจะงง ก็ต้องคอยดูไปนะครับผม อย่างสูตรเพิ่มเติมต่างๆที่เข้ามาก็จะมีสอนแบบนี้ คอยอัปเดตข่าวตลอดจะมีบอกซิกบ้างบางทีแต่ว่าทุกคนสามารถวิเคราะห์เองได้มันเข้าใจกันไปได้ง่ายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับคือมันจะมีให้ดูได้นะครับผม ว่าแต่ละคนเทรดเป็นยังไงอะไรก็จะส่งการบ้านมานะครับ แบบนึงนะครับจะหาตรงที่สอนเพิ่มเติมเข้าไป ตรงนี้ครับ นี่คือจะเป็นเทคนิคที่ผมสอนเพิ่มเติม ซึ่งมันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะสูตรมันมีครบแล้วผมไม่เผยแพร่ที่ไหนมันเฉพาะในกลุ่มนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม สอนเทคนิคเพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่อยากเข้าทักหาผมนะครับคุยกันส่งผลงานให้ดูว่าฝึกเข้าใจถึงไหนแล้วนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนอยู่แล้วนะครับผมแค่ทักหาผมคุยกันตั้งใจเทรดจริงๆตั้งใจที่จะฝึกจริงๆนะครับผมพาเข้าแน่นอนนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ให้ดูกลุ่ม Member เฉยๆนะครับ จะคอยรายงานสถานการณ์ให้ดูนะครับผม ว่าเวลามีอะไรสงสัยเนี่ยคือเขาจะเข้าใจระบบ basic มาแล้วเวลามีอะไรสงสัยเขาจะถามตรงนี้แล้วมันจะตอบคุยสื่อสารกันได้ง่ายก็เข้าใจแล้วมันจะไปได้เร็ว นะครับผมนี่สำหรับกลุ่ม Member Only นะครับสำหรับเฉพาะ Member เท่านั้นนะครับผม ส่วนมากผมจะตอบแล้วก็สอนอยู่ในกลุ่มนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็ถ้าใครที่อยากเข้าก็ต้องทักมาคุยกันนะครับผม หรือสมัครเงินจริงแล้วทักหาผมนะครับก่อนจะสมัครเงินจริงก็ต้องมาทักหาผมก่อนส่งการบ้านให้ดูก่อนเทรดเป็นยังไงพร้อมจะลงเงินจริงไหม อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ